ราชาวงเวทตอนที่ 30 ก่อนงานชุมนุม ในช่วงเวลานี้ ความรู้สึกผิด ความเสียใจ ความโศกเศร้า ได้กัดกินหัวใจของเมิ่งหญิงหญิงไม่หยุดหย่อน ตั้งแต่ช่วงเย็น เมิ่งหญิงหญิงไม่สามารถหลับลงได้เลย ราวกับว่านางได้กลายเป็นองครักษ์ส่วนตัวของฉูเทียน ที่คอยปกป้องคุ้มครองเขาอยู่หน้าห้องของฉูเทียนโดยตลอดเวลา แม้แต่ก้าวเดียวนางก็ไม่ก้าวไปไหน และนางเองก็แทบจะไม่ได้พักผ่อนเลยแม้แต่น้อย หญิงหญิง ดวงตะวันทอแสงแล้วนะ เมิ่งชิงอู่ที่เดินนำเสื้อคลุมมาคลุมไหล่ให้กับน้องสาวของนาง ภายในดวงตานั้นเต็มไปด้วยความรักใคร่และเอ็นดู นี่เจ้าอยู่ปกป้องเขาไม่พักผ่อนเลยเหรอ ข้าจะช่วยเจ้าดูแลเขาเอง เจ้าไปพักผ่อนก่อนเถอะ แน่นอนว่าเรื่องที่เกิดขึ้นนี้ มันคงเป็นเรื่องที่เมิ่งหญิงหญิงนั้นยากที่จะทำใจได้ นางไม่ร่าเริงสดใสเหมือนปกติ ราวกับว่าตัวของนางนั้นเต็มไปด้วยความเศร้าสร้อย ไร้ซึ่งชีวิตชีวา ใบหน้าของหญิงหญิงในตอนนี้ราวกับกระดาษเปล่า ไม่เป็นไรท่านพี่ ข้ารู้ดีว่าข้านั้นไม่ได้มีความสามารถอะไร คนชั่วช้าเหล่านั้นถ้าบุกเข้ามา ข้าก็ไม่สามารถต้านได้เป็นแน่ แต่ว่าการที่ข้าทำเช่นนี้ อย่างน้อยก็ทำให้ใจของข้าดีขึ้นมาเล็กน้อยแหละนะ ท่านปล่อยให้ข้าอยู่ที่นี่เถอะ ก็ได้ก็ได้ งั้นข้าจะอยู่เป็นเพื่อนเจ้าเอง เมิ่งชิงอู่ครั้นเห็นท่าทางของน้องสาวตนเอง ภายในใจของนางนั้นก็ได้แต่ทอดถอนใจ บางทีหัวใจของน้องสาวนางคงจะถูกฉูเทียนคว้าไปแล้วกระมัง หลังจากนั้นไม่นาน แสงตะวันก็ค่อยๆสาดแสงสว่างจ้าเข้ามา ในเวลาเดียวกันนั้นก็เกิดเสียงดังวุ่นวายขึ้น ข้าเป็นพ่อบ้านตระกูลเย่ พวกไพร่ชั้นต่ำกล้าที่จะมาขวางทางข้าหรือ ปล่อยข้า เหล่าผู้คุ้มกันหลายคนถึงกับร้องโอดโอยออกมาอย่างทรมาน เมิ่งชิงอู่และน้องสาวถึงกับสะดุ้งตกใจ ชายหนุ่มคนหนึ่งอายุราวๆ30 ปี โจมตีเหล่าผู้คุ้มกันตระกูลเมิ่งนอนกองไปหลายคน พร้อมกับกระทืบเหล่าผู้คุ้มกันของพวกนางอย่างโหดร้าย ขณะที่เห็นเมิ่งชิงอู่และน้องสาวเดินออกมา ทันใดนั้นเขาก็กล่าวออกมาเสียงดังในทันที หญิงสาวตระกูลเมิ่ง หญิงงามล้มเมือง ข้าได้เห็นวันนี้ไม่ผิดหวังจริงๆ แต่ถึงกระนั้นวันแห่งความสุขกำลังจะหายไปจากพวกเจ้าแล้ว เมิ่งชิงอู่ก็กำหมัดของนางแน่น ที่เจ้าพูดหมายความว่ายังไงกัน สายตาของคนตระกูลเย่คนนี้เต็มไปด้วยความหื่นกระหายจ้องมองเขม็งไปยังสองสาว <laughs> นับจากวันนี้ไปพวกเจ้าจะไม่มีทาสไว้คอยบำเรออีกแล้วความสุขของพวกเจ้ากำลังจะหายไปไม่มีผู้ชายให้เขาคลอสนองกามฮะช่างน่าสงสารช่างน่าสงสารจริงๆหญิงหญิงที่เต็มไปด้วยความเกรี้ยวโกรธก็ได้พูดออกมา <laughs> ไปลงนรกซะ เมืองชิงอู่ก็เร่งรีบเข้าไปขวางน้องสาวของนางเอาไว้ห้ามปรามไม่ให้นางโกรธเกรี้ยวมากกว่าเดิมคิ้วทั้งสองข้างนั้นขมวดเข้าหากันแน่น นี่เจ้าเข้ามาทำร้ายคนคุ้มกันของตระกูลข้าอย่างไร้ซึ่งเหตุผลเพียงแค่ต้องการจะพูดคำเหล่านี้หรอกหรือ พ่อบ้านเย่ก็ได้หัวเราะออกมาเสียงดัง ก็ดีงั้นไม่ต้องมากความส่งเจ้าทาสราคาถูกฉูเทียนออกมาหาข้าซะ หญิงหญิงก็ตะโกนออกไปด้วยความโกรธเกรี้ยว เจ้าจะทำอะไรเจ้าต้องการอะไรกันแน่พ่อบ้านเย่ก็ครุ่นคิดชั่วครู่ก่อนที่จะกล่าวออกมาเสียงดัง คุณชายใหญ่ตระกูลของพวกเราบอกว่าเจ้าทาสราคาถูกฉูเทียนนั้นกล้าล่วงเกินเขาไม่คาดคิดเลยว่าชีวิตของมันจะไปอยู่ในมือของคุณชายใหญ่ซะแล้วตอนนี้หากมันต้องการที่จะมีชีวิตอยู่แล้วก็มีเพียงทางเลือกเดียวนั่นก็คือออกมาคุกเข่า3ครั้งหมอบกราบอีก5ครั้งที่หน้าประตูตระกูลเย่เพื่อเป็นการไถ่โทษของมันหากว่าทำออกมาจนเป็นที่พอใจแล้วให้หักขามันทั้งสองข้างก็จะสามารถรักษาชีวิตของมันได้แล้ว เฮ้อ คุกเข่า3ครั้งอย่างนั้นหรือหมอบกราบ5ครั้งอย่างนั้นหรอ ให้คุกเข่าเพื่อขอโทษจากนั้นก็ยังต้องถูกหักขาอีกอย่างนั้นหรอเมื่อได้ยินดังนั้นแล้วฟันที่ขาวเรียวสวยของหญิงหญิงขบกันแน่น เจ้ากล้ากระทำการโหดร้ายเช่นนี้ไม่กลัวเวรกรรมตามสนองหรือยังไงกัน โหดร้ายงั้นเหรอ พ่อบานเย่ก็เผยยิ้มออกมา คุณชายใหญ่ของพวกเรายังไม่ได้ใจดีอีกหรอแม้ว่ามันจะเป็นเพียงทาสชั้นต่ำทว่าก็ยังอดทนไว้ชีวิตให้กับมันเพียงแค่หักขาของเจ้าทาสราคาถูกนี้ก็นับว่าดีเท่าไหร่แล้วแต่ว่านะพวกเจ้าสองพี่น้องอยากช่วยมันหรืออย่างไร หญิงหญิงก็เร่งรีบกล่าวออกมาเสียงดัง พวกเจ้าต้องการอะไรกันแน่ ใบหน้าของพ่อบ้านเย่นั้นเต็มไปด้วยท่าทางยียวน ง่ายๆหากพวกเจ้าต้องการที่จะแลกเปลี่ยนกับขาของมันแล้วก็คุณชายใหญ่เพียงต้องการที่จะให้เจ้าฉูเทียนมันสำนึกและนับถืออย่างสุดซึ้งมันจะต้องไปคุกเข่าสำนึกผิดที่ประตูบ้านตระกูลเย่แล้วนอกจากนั้นพวกเจ้าจะต้องกลายเป็นนางบำเรอบริการพวกเราเป็นพิเศษให้ทุกคนในตระกูลเย่ได้เพลิดเพลินใจกันให้ครบทุกคน บัดซบ ใบหน้าของเมิ่งหญิงหญิงถึงกับแดงซ่านด้วยความโกรธเกรี้ยวนี่มันจะมากเกินไปแล้วนะ พ่อบานเย่ก็ยังยืนตระหง่านรักษาความสงบกล่าวออกมาอย่างไม่แยแส ชูเทียน เจ้าทาสชั้นต่ำนั่นน่ะ กล้าที่จะทำร้ายนายน้อยของพวกเราให้ได้รับบาดเจ็บ และยังกล้าล่วงเกินคุณชายใหญ่สบประมาทท่านอย่างแรง เป็นพวกเจ้าเองที่ทำเกินไป อย่าได้ลืมว่าหลังจากนี้นั้นมันจะเป็นอย่างไรขึ้นอยู่กับการตัดสินใจของพวกเจ้าแล้ว มันเป็นคนช่วยชีวิตตระกูลเมิ่งของพวกเจ้าให้รอดไม่ใช่หรอ ตอนนี้มันเองก็กำลังโชคร้าย พวกเจ้าไม่คิดจะช่วยเหลือมันสักหน่อยเลยหรือยังไง ฮะ ร่างกายแลกกับขาอย่างนั้นเหรอ หากว่าเมิ่งชิงอู่กับน้องสาวไปยังตระกูลเย่แล้วแล้วก็ แน่นอนว่าสุดท้ายพวกนางจะต้องกลายเป็นนางบำเรอให้กับพวกมันเป็นแน่ พอบานเย่เองก็จ้องมองไปยังสองสาวที่กำลังหน้าซีดเผือดทำให้รู้สึกราวกับว่าตัวเองได้ทำภารกิจสำเร็จแล้ว ในหัวใจของเขานั้นเต็มไปด้วยความสุขอย่างหาที่เปรียบไม่ได้ ก่อนที่จะหัวเราะออกมาเสียงดัง ข้าได้นำคำพูดมาบอกกล่าวพวกเจ้าแล้ว ข้าขอลาละ ก่อนถึงคืนนี้ คุณชายของพวกเราคงได้เจอกับพวกเจ้านะ <laughs> ในช่วงเวลานั้น พอบานเย่ที่กำลังจะเดินออกไป ก็ได้ยินเสียงที่เอื่อยเฉื่อยดังออกมาจากที่ไกลๆ ข้าเนี่ย ตื่นขึ้นมาตอนเช้าก็ได้ยินเสียงหมาเห่าเลยอย่างนั้นหรือ นึกว่าใครที่ไหนกัน หมาของตระกูลเย่นี่เอง หากไม่ระวังคงจะโดนกัดเป็นแน่แท้ แต่ถึงอย่างไรก็เถอะ อยากมาก็มา อยากไปก็ไปงั้นหรือ เจ้าคิดว่าที่นี่เป็นสุขาสาธารณะหรืออย่างไรกัน ชูเทียนที่ในตอนนี้ได้เปลี่ยนเสื้อผ้าสะอาดสะอ้านแล้ว ดวงตาทั้งสองข้างเป็นประกายสดใส กลิ่นอายของพลังวิญญาณที่ราวกับจะระเบิดออกมาก็ไม่ปาน ปกคลุมไปทั่วร่างกายของเขา ดูเหมือนจะดูแข็งแกร่งกว่าเมื่อวานนี้ซะอีก ชูเทียน เจ้ากล้าออกมาจริงๆอย่างนั้นหรือนี่ เฮ้อ ข้าละชื่นชมเจ้าจริงๆ จะตายอยู่แล้วยังกล้ายโสโอหังอยู่อีก พอบานเย่ที่เต็มไปด้วยความมั่นใจ ดวงตาทั้งสองข้างกวาดตามองไปด้านหน้า และกล่าวออกมาด้วยเสียงที่ยโสโอหัง ข้าจะพูดให้เจ้าฟังอย่างแจ่มแจ้ง อย่างแรก ตาย อย่างที่สอง จงเชื่อฟังคำพูดของข้าซะ ข้าให้เจ้าเลือกมาเพียงข้อเดียว ข้าขอเลือกข้อ3ได้ไหมอ่ะ นี่ เจ้าจะมากไปแล้วนะ มันมีแค่2ข้อเท่านั้น ข้าไม่มีข้อ3ให้กับเจ้าหรอก ข้อ3ก็คือ ข้าจะเหยียบเจ้า จากนั้นก็จะเหยียบเย่หาน แล้วก็จะเหยียบเย่ซ่ง ท้ายที่สุดก็เป็นตระกูลเย่ทั่วทั้งรัฐกลางไงล่ะ นี่เจ้า เฮ้ย ช่างเป็นคำพูดที่ยโสโอหังมาก ถึงกับจะพลิกทั้งแผ่นดินเลยอย่างนั้นเหรอ พอบานเย่ถึงกับตื่นตะลึง ทว่าก็ไม่มีเวลาแม้แต่จะให้อ้าปากเลย ฉูเทียนได้โจมตีเข้าไปในทันที พอบานเย่คนนี้จะดีจะร้ายก็มีพลังดินแดนปรุงร่างระดับ5 แต่กลับไม่มีแม้แต่ความแข็งแกร่งที่จะต้านทานฉูเทียนได้เลย ไม่นะ กระดูกหักเป็นสองท่อน ขาทั้งสองข้างก็หักลงกับตา พ่อบ้านเย่ได้แต่ร้องออกมาด้วยความโหยหวนทรมานทรกรรม ทั่วทั้งใบหน้าของเขาเต็มไปด้วยท่าทางที่ไม่อยากจะเชื่อ ฉู่เทียนกล้าทำอย่างนี้เลยหรือ ในเมื่อชีวิตของเขานั้นอยู่ในกำมือของตระกูลเย่แล้วนี่นา พ่อบานเย่ก็เต็มไปด้วยความหวาดกลัวและกล่าวออกมาเสียงสั่น เจ้ากล้าสังหารข้าหรอ นายน้อยของข้าจะไม่ปล่อยเจ้าไปเป็นแน่ <laughs> ข้าไม่ได้คิดจะสังหารเจ้าหรอกนะ ข้ามีคำพูดสักสองสามคำให้เจ้าส่งกลับไป บอกกล่าวกับเจ้าสารเลวสกุลเย่นั่น จงเพลิดเพลินกับชีวิตที่ยังเหลืออยู่เอาไว้ ไม่เช่นนั้นแล้วจะไม่มีโอกาสอีกต่อไป ใบหน้าของพ่อบ้านเย่ถึงกับมัวหมอง ก็ได้ ข้าจะช่วยเจ้านำคำเหล่านั้นกลับไป ฉู่เทียนก็เผยยิ้มออกมาอย่างชั่วร้ายขึ้นมาในทันที ตระกูลเย่ต้องการให้เขาคุกเข่า3 ครั้ง และหมอบกราบที่หน้าประตูอย่างเคารพ5 ครั้งอย่างนั้นหรือ เป็นความคิดที่สร้างสรรค์จริงๆ ข้าจะตอบแทนกับสิ่งที่พวกเจ้ามอบให้ข้ามาก็แล้วกัน แต่ว่าข้าไม่คิดว่ามันจะพิเศษเท่ากับความคิดของพวกเจ้าหรือเปล่านะ พ่อบานเย่ที่เห็นรอยยิ้มของฉู่เทียนก็รู้สึกหวาดกลัวขึ้นมาทันใด นี่เจ้าต้องการอะไร ฉู่เทียนก็ทำหน้าล็อกแลกและกล่าวออกมาว่า เหินหน้าข้าจะไม่ทำให้เจ้าลำบากใจไปมากกว่านี้ และข้าเองก็กลัวว่าเสื้อผ้าของเจ้าจะเปื้อนฝุ่นโคลนไปอย่างนั้นนะสิ เจ้าเองก็จะได้ใช้แขนแทนขากลับไปอย่างสะดวกยังไงล่ะ เปลือยกายกลับไปตระกูลเย่ดีกว่า ทำเช่นนี้แล้วยังทำให้คนทั่วทั้งเมืองเทียนหนานสนใจ ขณะที่เจ้ากลับไปยังตระกูลเย่ด้วยนะ เจ้าไม่กล้าหรอก หยุดเดี๋ยวนี้นะ ทันใดนั้นฉู่เทียนก็รีบจับพ่อบ้านเย่ยกขึ้นให้ใช้แขนแทนขา เมืองชิงอู่และเมืองหญิงหญิงนั้นแทบจะสำลักน้ำลายออกมาทีเดียว เป็นการกระทำที่โหดร้ายมาก ฉู่เทียนที่กำลังทำเช่นนี้อยู่นั้นทำให้พวกนางเร่งรีบหันหน้าหนีอย่างเร็วไว ฉู่เทียนได้ถอดเสื้อผ้าของพ่อบ้านเย่ออกอย่างรวดเร็ว จากนั้นก็ผลักเขาออกไปข้างนอกถนนในทันที ชายร่างเปลือยเปล่าได้เดินกลับหัวอยู่กลางถนน ชายคนนี้หรือพ่อบ้านเย่ทำให้คนที่สัญจรไปมาถึงกับตื่นตระหนกร้องกันระงมตลอดสองข้างทาง นี่นับว่าเป็นการดูถูกตระกูลเย่อย่างรุนแรง เป็นการสร้างความอับอายอย่างที่สุดโดยฝีมือของฉูเทียน แน่นอนว่าเรื่องดังกล่าวนี้จะกลายเป็นข่าวที่ร้อนแรงที่สุดในเมืองเทียนหนานแห่งนี้ <laughs> สะใจจริงๆ นี่ไม่จำเป็นต้องเป็นกังวลอะไรทั้งนั้น ฉูเทียนหันหน้าไปยังสองสาว ข้าได้ใช้พลังวิญญาณจากดวงจิตอสูร ตอนนี้ข้ามีพลังดินแดนปรุงร่างระดับ5 สามารถที่จะตัดการเชื่อมต่อกับจิตวิญญาณจากพันธสัญญาได้ชั่วคราว หากเป็นไปตามที่ข้าคาดการณ์ ข้าก็จะสามารถปกป้องดวงจิตวิญญาณของตนเองได้2 เดือน หญิงหญิงในตอนนี้ที่เพิ่งผ่อนคลายก็ถามออกไปด้วยความกังวล แล้ว2 เดือนหลังจากนั้นล่ะ เจ้าจะเป็นอย่างไร ฉูเทียนก็พยักหน้า ไร้ซึ่งปัญหา ขอแค่ข้าสามารถปลุกดวงจิตวิญญาณได้ หากว่าข้ามีพลังฝึกตนถึงดินแดนปลุกดวงจิต การจะยกเลิกพันธสัญญาก็เป็นเรื่องง่ายยิ่งกว่าปลอกกล้วย2 เดือนงั้นเหรอ ดินแดนปลุกดวงจิตวิญญาณด้วย เฮ้ย มันช่างเป็นเรื่องตลกหรืออย่างไร คนที่มีระดับปลุกดวงจิตในเมืองเทียนหนานแห่งนี้ มีเพียงหยิบมือเดียว ภายใน2 เดือนจะต้องไปถึงระดับปลุกดวงจิตวิญญาณ ความเป็นไปได้แทบจะเป็นศูนย์เลยแหละ หญิงหญิงที่ก้มหน้าราวกับท่าทางของเด็กน้อยสำนึกผิด หากไม่เพราะว่านางเป็นต้นเหตุ ฉูเทียนคงไม่ประสบปัญหาถึงเพียงนี้หรอก หญิงหญิง เจ้าจะรู้สึกผิดเพื่ออะไร เรื่องนี้เจ้าไม่ได้ผิดซะหน่อย ฉูเทียนที่ยืนอยู่ด้านหน้าเมืองหญิงหญิง ก็เจ้าอะซื้อข้ามาจากตลาดค้าทาส ข้าเป็นหนี้บุญคุณเจ้าด้วยซ้ำ ไม่เช่นนั้นแล้วข้าอาจจะกลายไปเป็นแรงงาน บางทีข้าคงจะไม่มีโอกาสเหมือนเช่นตอนนี้เลยด้วยซ้ำไป เรื่องพันธสัญญานั่นน่ะ มันได้ผ่านไปแล้ว เรื่องเช่นนี้เป็นโอกาสดีด้วยซ้ำที่พวกเราจะได้เริ่มความสัมพันธ์กันใหม่ มันไม่ดีหรอกหรือ เจ้าว่ายังไงล่ะ หญิงหญิงที่น้ำตาคลอเบ้า ภายในจิตใจของนางนั้นรู้สึกหวั่นไหว ก่อนที่จะมองค้อนไปยังเขา เจ้าอะช่างเป็นคนที่กระล่อนเจ้าเล่ห์ เมื่อไม่มีอะไรผูกมัดเจ้าแล้ว ข้ากลัวว่าเจ้าจะรังแกข้าหนักกว่าเดิมนะสิ ฉูเทียนที่ทำท่าทางหวาดกลัว นี่เจ้าเป็นท่านหญิงของข้านะ ข้าจะกล้าทำได้อย่างไรกัน หญิงหญิงในตอนนั้นก็รีบปาดน้ำตาไปมา ชายคนนี้นี่หน้าไม่อายจริงๆ ยังกล้ากล่าวออกมาเช่นนี้อีก ที่จริงแล้วเขาเป็นคนที่แกล้งนางมากกว่าใครๆตั้งแต่ที่นางได้เจอมา หญิงหญิงในตอนนั้นก็เผยท่าทางที่สงสัย แล้วเจ้าจะสามารถไปถึงดินแดนปลุกดวงจิตภายใน2 เดือนได้จริงๆอย่างนั้นหรือ เอ๊ะ นี่เจ้าไม่เชื่อในตัวข้าอย่างนั้นหรือนี่ ไม่ ที่จริงแล้วข้าเชื่อใจเจ้าว่าเจ้าจะต้องทำสำเร็จ แต่ว่าการที่จะไปถึงดินแดนปลุกดวงจิตนั้น มันเป็นระดับที่สูงและอยู่ไกลเป็นอย่างมาก ข้ากลัวว่าข้าจะไม่สามารถก้าวตามเจ้าได้ทันนะสิ อ๋อ เจ้าไม่ต้องกังวลหรอก พวกเราจะกลายเป็นคนที่แข็งแกร่งด้วยกัน ฉูเทียนที่ลูบหัวของหญิงหญิงไปมา พร้อมกับกล่าวปลอบโยนนาง หม้อปรุงยายังไม่หายไปไหนใช่ไหมล่ะ หญิงหญิงก็กล่าวออกมาอย่างคับอกคับใจ นี่ ใครอนุญาตให้เจ้าลูบหัวข้ากันนะ ข้าไม่ใช่เด็กแล้วนะ แล้วก็มันต้องแน่นอนอยู่แล้วสิ หม้อปรุงยานั้นดูโกโรโกโสซะขนาดนั้น ท่าทางไม่มีค่าไม่มีราคา ใครมันจะกล้าขโมยของเจ้าไปกันนะ ฮ่ายฉู่เทียนก็รีบถอนหายใจออกมายาวๆหม้อปรุงยานั้นน่ะหากถูกขโมยไปแล้วเป็นเรื่องที่หนักหนาและแย่เลยนะมันมีค่ามากกว่าพันธสัญญา10 เท่าเลยด้วยซ้ำ ข้าเนี่ยไม่อยากจะคิดเลยว่าถ้ามันโดนขโมยไปแล้วจะเป็นยังไง วิธีการปรุงยานั่นน่ะจะเปิดเผยออกไปไม่ได้เลยนะตอนนี้เจ้าไปนำหม้อปรุงยานั้นมาทีข้าจะใช้มันสกัดแก่นอสูรคงจะได้สักหลายเม็ดเหมือนกันนะ เมื่อได้ยินดังนั้นแล้วหญิงหญิงก็เริ่มรู้สึกสนใจขึ้นมาในทันที โอ้เจ้าต้องการที่จะสกัดกลั่นยาเสริมพลังอย่างนั้นหรือเป็นยาเม็ดอะไรอะ ทุกคนจะได้รับส่วนแบ่งกันทุกคนน่าส่วนเม็ดยาอะไรนั่นน่ะเป็นความลับก่อนฉู่เทียนที่เต็มไปด้วยความมุ่งมั่นการชุมนุมในอีกไม่กี่วันนี้ข้าจะต้องเพิ่มพลังขึ้นอีกสักหน่อยเจ้าเชื่อใจข้าได้เลย <laughs> ไอ้เจ้าพวกบัดซบนั่นต้องการที่จะควบคุมข้าด้วยวิธีการน่ารังเกียจอย่างนั้นหรือ เช่นนั้นแล้วอย่าได้ตำหนิข้าที่โหดร้ายและไร้ความเมตตาเลย ฉู่เทียนคนนี้นั้นเป็นคนที่ชัดเจนเกี่ยวกับบุญคุณความแค้นความเมตตาซึ่งบอบบางเหมือนดั่งน้ำหยดหากแต่ความแค้นกลับพรั่งพรูเหมือนดั่งน้ำพุใครร้ายมาเท่าใดเขาตอบกลับไปเท่านั้นยิ่งไปกว่านั้นแล้วเรื่องของตระกูลเย่ก็ได้กระทำการมากจนเกินไปแล้ว ครั้งแรกนั้นส่งหานซ่งมาสังหารเขาต่อมาก็ส่งคนมาขโมยพันธสัญญาของเขาอีกเนี่ยนะ หากยังหน่อมแนมฉู่เทียนคงต้องตายอย่างไม่ต้องสงสัย เมืองชิงอู่และน้องสาวเองก็ต้องจบสิ้นอย่างแน่นอน หลายวันนับจากวันนั้นฉู่เทียนได้ให้สร้างหลีซิงต้าซือหนานกงหยุนคอยปัดเป่าคนจากตระกูลเย่ที่ตามมาตอแย ฉู่เทียนเองก็ปิดประตูซ่อนตัวอยู่แต่ภายในห้องพร้อมกับสองพี่น้องเมิ่งเพื่อสกัดกั้นเม็ดยาจากแก่นอสูรหมาป่าวายุทมินปีกคู่ซึ่งทำให้ได้เม็ดยาที่ล้ำค่ามาหลายเม็ดจากการสกัดกั้นยาในครั้งนี้ วันชุมนุมเองก็ใกล้เข้ามาแล้ว หลายวันหลังจากนั้นภายในตำหนักเจ้าเมือง หนานกงอี้ที่เต็มไปด้วยความโกรธเกรี้ยวกระแทกถ้วยน้ำชาเสียงดังเขาได้คำรามออกมาด้วยความโกรธ หยุนเอ๋อเจ้าทำอะไรมากเกินไปแล้วนะไม่คิดว่ามันจะไร้เหตุผลเกินไปหรอกหรือ หนานกงอี้ในช่วงเวลานี้รู้สึกโกรธเกรี้ยวบุตรสาวของเขาเป็นอย่างมาก นางนับว่าเป็นบุตรสาวที่เป็นอัจฉริยะโดดเด่นทว่าโชคไม่ดีเลยที่นางเป็นคนหัวแข็งพูดไม่ค่อยฟัง นับตั้งแต่ที่นางมาขอเงินหนานกงอี้พ่อของนางไม่สำเร็จคาดไม่ถึงเลยว่านางจะแอบนำสมบัติที่หนานกงอี้สะสมไว้ออกไปขายรวบรวมเงินมาได้กว่าหลายหมื่นเหรียญทองบางครั้งนางก็ไม่กลับบ้านและไม่มีใครรู้ว่านางนั้นแอบทำอะไรอยู่ ในอีกไม่กี่วันถัดมาเขาก็ได้ยินข่าวกระจายออกไปทั่วว่านางได้ทุบตีเย่หานกลางถนน หลังจากที่หนานกงอี้รู้เรื่องเข้าแทบจะกระอักเลือดออกมาเลยทีเดียว เย่หานคนนั้นเป็นใครเขาจะไม่รู้ได้ยังไงกันเล่า เย่หานคนนั้นเขาเป็นบุตรชายคนโตของตระกูลเย่ประจำสาขาเมืองเทียนหนานเขาเป็นคนที่เพิ่งกลับมาจากสถาบันเจิ้งโจว การที่ไปยุแย่ตระกูลเย่ในรัฐกลางนั้นแม้แต่หนานกงอี้เองก็ยังไม่กล้าล่วงเกินพวกเขาเลยแต่แล้วท้ายที่สุดบุตรสาวของเขากลับไปล่วงเกินตระกูลเย่เขาให้ซะแล้ว ท่านเจ้าเมืองท่านเจ้าเมืองท่านหญิงกลับมาแล้ว ฮะเจ้าว่ายังไงนะนางยังกล้ากลับมาอีกเหรอ หนานกงอี้แทบบ้าไปด้วยความโกรธ ทำไมข้าจะไม่กล้ากลับมาล่ะ หนานกงหยุนเดินเข้ามาอย่างเฉยเมย ท่านพ่อใบหน้าของท่านทำไมถึงได้แดงเช่นนั้นไม่สบายอยู่หรอกหรอ หนานกงอี้ที่ตอนนี้เต็มไปด้วยความโกรธเกรี้ยวก่อนที่จะกล่าวออกมาว่า ข้าไม่ได้ป่วยแต่ข้ากำลังบ้าแล้วก็จะป่วยเพราะเจ้าเร็วๆนี้เมื่อไหร่เจ้าจะเลิกก่อปัญหาให้กับพ่อสักที ไม่ต้องพูดอะไรแล้วข้าได้ลงทะเบียนเรียนให้กับเจ้าที่สถาบันเจิ้งโจวหลังจากปีนี้เจ้าก็ไปที่นั่นซะ หนานกงหยุนก็รีบกล่าวออกมาด้วยความขุ่นเคือง ใครให้ท่านพ่อลงทะเบียนให้กับข้าล่ะสถาบันไร้สาระนั่นข้าไม่ไปหรอกนะ หนานกงอี้ก็แค่นเสียงดังออกมา จะปล่อยเจ้าให้อาละวาดก่อเรื่องไปทั่วเมืองเทียนหนานแห่งนี้ตำแหน่งเจ้าเมืองของข้าไม่จบสิ้นแล้วหรอ สถาบันเจิ้งโจวนั้นเป็นสถาบันที่ดีด้วยพรสวรรค์และพลังฝึกตนของเจ้าจะสามารถกลายเป็นศิษย์ภายในได้เลยและนั่นจะเป็นที่พักพิงให้กับเจ้าได้ เอ๊ะข้าว่าข้าไม่ได้ไปหาเรื่องที่ไหนนะ หนานกงหยุนโต้เถียงเสียงดังข้าในตอนนี้กำลังทำอะไรที่ยอดเยี่ยมให้สำเร็จอยู่ทำไมท่านต้องกล่าวออกมาว่าข้าไร้ค่าขนาดนั้นด้วยล่ะข้าหนานกงหยุนมีตรงไหนที่ข้าด้อยกว่าคนอื่นทำไมข้าไม่สามารถทำธุรกิจได้หรอ เมื่อได้ยินดังนั้นหนานกงอี้ที่กำลังโกรธอยู่แทบจะพูดไม่ออก เจ้าบอกว่าจริงๆแล้วเจ้ากำลังทำสิ่งใดอยู่หรือ ได้ข้าจะบอกท่านพ่อหัวหน้าของพวกเราให้พวกเราบอกกล่าวออกมาได้ทว่าก่อนที่จะจัดตั้งเป็นรูปเป็นร่างทุกอย่างจึงเป็นความลับจึงไม่สามารถเปิดเผยออกมาได้ในตอนนี้จากนั้นหนานกงหยุนก็สะบัดหน้าเชิดหน้าอกขึ้นแค่นเสียงหันหน้าและเดินออกไป พรุ่งนี้มีงานชุมนุมการค้าที่เมืองเทียนหนานหัวหน้าของพวกเราจะประกาศออกมาอย่างเป็นทางการท่านก็จะเข้าใจทุกอย่างเอง หนานกงอี้ถึงกับขวัญหนีดีฟอบุตรสาวของเขานั้นกล่าวออกมาว่าหัวหน้าอย่างนั้นหรือ ปีศาจสาวเช่นนางกลับเรียกคนอื่นว่าหัวหน้าจริงๆอย่างนั้นหรือเป็นไปไม่ได้ หนานกงอี้รู้จักนิสัยของบุตรสาวของเขาดีถึงแม้ว่าจะเป็นบิดาที่เป็นถึงเจ้าเมืองก็ยังไม่ได้รับการยกย่องขนาดนั้น ซางหลีซิงที่เป็นอาจารย์ของนางเองเป็นอาจารย์ที่มีความรู้ยอดเยี่ยมด้านยันเวทบุตรสาวของเขาก็ยังไม่ปฏิบัติกับซางหลีซิงเหมือนดังอาจารย์ทั่วไปเลยซ้ำกันแล้วนั้นนางยังแม้กระทั่งเล่นตลกโปกฮากับเขาเป็นประจำด้วย ใครคนไหนกันนะที่สามารถทำให้บุตรสาวของเขายอมที่จะติดตามได้อย่างนั้นน่ะ หนานกงอี้ในตอนนี้มีความสงสัยเป็นอย่างมาก